จากปณิธานสูงสุดของมูลนิธิสถาบันราชพฤกษ์คือเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเมืองไทยได้ต่อยอดขยายโครงการดีๆโดยเฉพาะกลุ่มเยาวชนรุ่นใหม่ที่จะช่วยสานต่อความเขียวขจี โครงการกล่องเขียวขจีหรือ Green Box เป็นโครงการที่เด็กๆจะได้คิดได้ลงมือสร้างพื้นที่สีเขียวโดยการสนับสนุนจากมูลนิธิสถาบันราชพฤกษ์โรงเรียนวัดศรีนวลธรรมวิมลเป็นหนึ่งในโรงเรียนนำร่อง9แห่งที่ร่วมโครงการ Green Box เพื่อดำเนินกิจกรรมสร้างพื้นที่สีเขียวในโรงเรียนและเป็นพี่เลี้ยงขยายผลสู่โรงเรียนเครือข่าย
ในการคัดเลือกโรงเรียนเข้าร่วมโครงการนะคะของ Green Box เนี่ยเราก็จะดูที่บริบทของโรงเรียนนะคะว่ามีองค์ประกอบของโรงเรียนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วเราต้องการที่จะทำให้โรงเรียนแต่ละโรงเนี่ยในกรุงเทพมหานครนี่นะคะมีพื้นที่สีเขียวให้มากที่สุดนะคะเราถึงได้จัดค่ายโครงการนี้ขึ้นมาว่าค่ายจุดประกายสีเขียวซึ่งประกอบด้วย5โรงเรียนด้วยกันนะคะที่เป็นโรงเรียนเครือข่ายที่เราคัดเลือกเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ค่ะ
โครงการค่ายจุดประกายสีเขียวของน้องๆนักเรียนโรงเรียนวัดศรีนวลธรรมวิมลและโรงเรียนเครือข่ายทั้ง5โรงเรียนได้สนุกสนานได้ความรู้ได้เรียนรู้วิถีชีวิตแบบพอเพียงและได้ร่วมกันสร้างพื้นที่สีเขียวที่แม้จะเป็นพื้นที่เล็กๆแต่กิจกรรมทั้งหมดนี้จะช่วยจุดประกายความคิดให้เด็กๆได้คิดสร้างสรรค์ผลงานดีๆได้ต่อไปโดยมีคุณครูและชุมชนเป็นพี่เลี้ยงเพื่อทำให้สภาพแวดล้อมในโรงเรียนเขียวขจีได้ต่อไป
ค่ะวันนี้ได้มาเรียนรู้ ชีวิตพอเพียงของคุณยายหวีค่ะ ตอนนี้ก็ได้อยู่ที่สวนแล้ว ก็ได้เห็นสวนว่าในสวนของคุณยายมีทั้งพริกมีทั้งพืชผักสวนครัวค่ะ ก็เวลาทำกับข้าวก็สามารถใช้ในตรงนี้ใช้ไปทำกับข้าวได้
คืออย่างน้อยนะคะเด็กๆเนี่ยจะเกิดจิตสำนึกรักทรัพยากรป่าไม้หรือสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนของเราเนี่ยให้เป็นที่น่าอยู่ได้พักผ่อนสายตาแล้วก็ได้อากาศที่บริสุทธิ์ภายในโรงเรียนค่ะ
ถามตอบกับดร.กัลยา
สวัสดีค่ะ มีคำถามว่าปณิธานสูงสุดของมูลนิธิสถาบันราชพฤกษ์คืออะไรระหว่าง เพิ่มพื้นที่สีเขียวในเมืองไทย และรณรงค์ให้คนไทยใส่เสื้อเขียว ส่งคำตอบมาตามที่อยู่นี้นะคะ ผู้โชคดี 10 ท่านจะได้รับชุดของขวัญจากไวตามิลแชมป์
สนับสนุนโดย
ไวตามิลแชมป์ก้านกล้วย อร่อยทุกวัน ดีทุกวัน